บายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อตอนเช้าวันเสาร์มาเฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ชุดฟอร์มมาทุกคนเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะ ใส่ชุดฟอร์มบริษัทก็ใส่ตั้งแต่วันจันทร์หาวันพฤหัสทุกคน วันเสาร์ก็สามารถนุ่งอิหยังก็ได้เนาะ อากาศยังหนาวคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เขาแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวทุกคน มื้อนี้แม่นกินข้าวกับแกงปลาดุกพี่น้องเอ้ยอ้ายมุดแกงเมื่อคืนนี้เนาะ แกงปลาดุกเสื้อยอดผักผักโบ้หั้นนะพี่น้อง ดอกเฮียเป็นดอกแล้วนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ
เนี่ยเจ้าขอไปอันนี้ไว้เลย
อืม
เนี่ย อีหยังไปสร้างบุญสร้างบานหยังวะ
แกงปลาดุก
ไปบนอิหยังวะ
แล้วก็บุญไว้
มันครับ
เสื้อกระดาษถูกกระดาษ
ไปบนน่ะ
อืม
ลูกชายทางนี้ไปบนยังบ่ได้ไปแก้อยู่เลย ไปบนตั้งแต่หวยที่ทหาร
บ่ทันได้คุยกับแม่เลยโทรไปโทรไปแล้วเราก็บ่หลับแล้วนอน
เพิ่นไปบนเพิ่นไปขออิหยัง
เอามันหน่อย
ซี้นงัวอย่างเดียว
อืม
เรียกว่าบ่กินเนื้อบ่กินซี้น บ่จัก
อืม
เปิดเบิ่งก่อน
ถ้ายื่นนะ
เจ็บคอ
หมูกินได้ถ้าซี้นงัว
เจ็บคอ จักหน่อยสิมา
ว่าถ้าหมูกับซี้นมันเนื้อมันแม่นบ่
อืม
อันนี้บ่ หมูกินได้ทั้งหมู
อ่า
มีโน่
อืม
อืม เออ
นี่แหละ
มันนี่เหรอไปแล้ว
โอ้โหมันบ่
มันจะหมูล้วนๆบ่มีเนื้อ
เตะจำนี้ มัน
กินได้
โปรตีนมัน
ข้าวเหนียวแล้วแล้วก็ ฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เดี๋ยวเรานะเขาจะเกือบโน่ร่วมนึงอ่ะ มีพิษว่าง
เนี่ยน้อยล้างเลย นอนนะ
เป๊ะ
ตักตอนมันให้ออกแน่
มันออก
บ่ทันออก ออกแล้วบ่
บาย
เกือบล่าเด้อข่อย
คือเกือบละ
ย้านช็อกตาย
อย่างชอบกัน
อาบน้ำแต่เช้า
โอ้ย อันปานนั้นก็บ่ต้องอาบแล้ว
บ่ได้ดอก แล้วเขาหาว่าเราสกปรก
อืมยามหนาวต้องเข้าใจ
ไอ้ขี้หูของเรา
หึ
เออ บอกว่าอาบแล้วก็
เออไอ้หูนะโอ้อาบไปแล้ว
มีมันมีคนหูอยู่มีคนหู
ไอ้
อ๋อ คนอยู่นำมันแหละ
อืมมันบอกให้ข่อย น้ำเจ้าก็บ่ฮู้จักอาบเออ
เดียวอยู่คนเดียวเนาะ
เป็นจะสั่งแหง มาที่มันอ่ะนะ ออกจากบ้านพี่พิวมา
เข้างานเฮ็ดงานทุกคน หาเก้าแล้วเนาะ เลิกงานวันเสาร์เตรียมกลับบ้านแซวแซวอุ้ย สิ้นเดือนแล้วตังออกยังได้ตังยัง
happy ไม่ได้
หายยังยัง <laughs> ถ่ายคนสวยไม่เป็นไร น้องไส้บุญมีเอาเนาะ นิ้วแล้วก็ประซุ่มว่าเลิกเงินเดือนทุกคนแล้วก็ลืมแล้วมือเนาะ แต่ว่าเงินเดือนออกมืออื่นวันที่สามสิบเอ็ดนะเนี่ยวันที่สามสิบนะเดือนนี้
ผมโคตร